ลำดับแรกเรามาเตรียมน้ำซอสกันครับ น้ำตาล 1 ช้อน น้ำมันหอย 1 ช้อนครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว 1 ช้อน สัดส่วนของน้ำเปล่าครับ 3 ช้อนครับ คนให้เข้ากันเลย ลำดับต่อไปครับ เรามาลวกลูกชิ้นปลากันก่อนครับ พอรวนๆแล้วฮะ รวนๆแบบนี้ นำขึ้นมาก็ได้เลยครับ ตั้งกระทะกันตอนนี้ครับ เติมน้ำมันลงไป นำกระเทียมที่โขลกกับพริกครับ ลงไปผัดให้หอมครับ ตามมาด้วยลูกชิ้นปลาที่ลวกไว้เมื่อสักครู่นะฮะ เติมด้วยน้ำซอสที่เราปรุงไว้ ผัดไปพอประมาณครับ ให้น้ำซอสเข้าเนื้อของลูกชิ้นปลา ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ใบโหระพาลงไปครับ เพิ่มความหอมขึ้นไปอีก เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลย นี่นะครับ ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลาครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ลองไปทำกินดูครับ